โอ้ยอยากกินแกงส้มชะอมกุ้งจังเลยอ่ะ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อเข้าครัวนะครับวันนี้นะครับเอื้อจะพาทุกคนมาทำแกงส้มชะอมกุ้งนะครับ พูดแล้วน้ำลายไหลนะครับแบบ ไข่ชะอมแบบชุ่มๆน้ำนะครับซดเข้าไปแล้วแบบสดชื่นแบบเปรี้ยวแบบเค็มแบบโอ้โหสุดยอด <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำแกงส้มชะอมกุ้งกันนะครับในสูตรของเอื้อเองนะครับไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละอย่างนะครับอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็มีชะอมเลยนะครับเราก็เด็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็เป็นไข่ไข่ไก่นะครับแล้วก็กุ้งนี่เราเราก็แกะเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะใส่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนนะครับยอดมะพร้าวอ่อนเราก็หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้จะได้ไม่ดำนะครับแล้วก็นี่เลยต่อมาก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับเราก็ผสมน้ำแล้วก็คั้นไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเอื้อก็จะใช้มะนาวด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอามาตัดความเปรี้ยวให้หอมนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้เลยสำคัญมากนะครับเป็นพริกแกงส้มนะครับจะตำเองได้หรือว่าจะซื้อก็ได้แต่เอื้อมาซื้อนะครับวันนี้นะครับและนี่คือเครื่องปรุงของเราทั้งหมดนะครับมีผงชูรสนิดนึงนะครับ ผงปรุงรสนะครับน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทอดไข่ชะอมกันก่อนเลยนะครับแล้วก็จะใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองนะครับแล้วก็ตอกไข่ลงไปแต่ว่าเอื้อจะไม่ปรุงรสในไข่ชะอมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอรสชาติในน้ำแกงอีกเดี๋ยวมันจะ เข้มข้นและเค็มเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอาไข่ลงไปทอดนะครับ นี่ แล้วก็กระจายกระจายมันหน่อย อ่าตอนนี้ไข่ของเราก็ได้ที่แล้วนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปพักไว้นะครับแล้วก็รอให้มันเย็นก่อนนะครับต่อมานะครับเราไปทำน้ำแกงกันเลยครับ อ่าตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับพริกแกงส้มนะครับใส่ลงไปเลย นะครับ เสร็จแล้วก็เราละลายพริกแกงให้มันทั่วนะครับ ละลายพริกแกงนะครับจริงๆอ่ะใครชอบกินเผ็ดชอบกินรสจัดก็ใส่พริกแกงลงไปเยอะๆได้นะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำแกงเดือดเราก็จะมาหั่นกันนะครับ หั่นไข่ชะอมนะครับ จริงๆใครชอบแบบเล็กแบบใหญ่ก็สามารถหั่นได้ตามชอบเลยนะครับ หั่นเป็นประมาณสี่เหลี่ยม นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะเตรียมมาใส่ในน้ำแกงนะครับ เอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะครับ เอื้อจะใส่เกลือลงไปนิดนึง นะครับ เอื้อจะใส่เกลือลงไปนิดนึง นะครับ ต่อไปนะครับ เอื้อจะใส่นี้ลงไปนะครับ ยอดมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นนะครับ ยอดมะพร้าวเริ่มสุกแล้วเราก็ปรุงรสด้วยนี่เลยนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ไปตามที่เราชอบเลยนะครับ อยากเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะครับ ต่อด้วยนะครับ เป็นผงปรุงรส ลงไปนิดนึง นะครับ ต่อมานะครับ ก็ใส่ผงชูรสลงไปตามชอบนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ใส่ลงไป ปรุงรสตามชอบนะครับ ทุกคน ใส่น้ำปลาลงไป นะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปตัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองชิมรสดูนะครับ ต่อไปนะครับ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไปทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝานะครับ รอน้ำมันเดือดอีกทีนึงให้กุ้ง ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ แกงส้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เตรียมจัดจานไว้นะครับ เอาไข่ชะอมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ตักมาเลย ปัว นี่ อืม ราดลงไป นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนทานเราก็บีบมะนาวลงไปนิดนึง เพิ่มความหอมนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้แกงส้มชะอมกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่ากินมากนะครับทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ ใครที่อยากลองเอาไปทำก็ลองดูได้นะครับ ไม่ยากเลย อร่อยมากครับ ไปแล้วครับ